ผมไม่เชื่อว่ามันจะง่ายขนาดนั้นจริงๆหลังการเลือกตั้งปี66เนี่ย ฝ่ายอนุรักษ์นิยมพ่ายแพ้มากๆแต่ว่าเราไปเปิดช่องให้เขาสามารถกลับมามีอำนาจรัฐได้
แต่ทีนี้มันมีประเด็นอย่างนี้ผมคุยกับคุณณัฐวุฒิแกก็วิเคราะห์เอาไว้น่าสนใจบอกว่าเนี่ยแกเตือนไว้แล้วนี่มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการปักธงของฝ่ายอนุรักษ์นิยม เผลอๆคุณอนุทินจะอยู่หรืออาจจะเป็นขั้วนี้นะตลอดทศวรรษเป็นอย่างน้อย
ตลอดทศวรรษ
มันจะไม่มีทางกลับมาโหกว่าเสรีนิยม จะมาแพ้เนี่ยนี่เป็นครั้งแรกนะในรอบ20กว่าปีคุณชัยธวัชมองทิศทางในภาพรวมยังไง
ผมไม่เชื่อว่ามันจะง่ายขนาดนั้น คือ เราคงต้องประเมินสถานการณ์ของสังคมซึ่ง มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสถานการณ์โลกด้วยว่ามันอาจจะไม่ได้ smooth ขนาดนั้นนะครับสมการสถานการณ์การเมืองเนี่ยมันพลิกเร็วนะครับแต่แน่นอนอันนั้นเป็นปัจจัยที่เรายังคุมไม่ได้มีหลายเรื่องที่เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หน้าที่ผมคิดว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยมองในมุมพรรคส้ม อย่างน้อยเนี่ยวันนี้แม้เราจะแพ้แต่ผมคิดว่า เรายังเป็นผู้เล่นหลัก แน่นอนในฝั่งของปีกก้าวหน้าในสนามการเมืองไทยเราก็ต้องพรรคส้มก็ต้องทำตัวเองให้แข็งแรงในระดับรากฐานมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อพร้อมรับกับทุกสถานการณ์ นะครับ ไอเรื่องจริงๆจะบอกว่าแน่นอนการผมคิดว่าผมไม่อยากพูดเยอะนะไอเรื่องการกลับมา ของพลังฝ่ายอนุรักษ์นิยมจริงๆอ่ะถ้าจะบอกว่าอะไรที่สำคัญที่สุดก็คือหลังการเลือกตั้งปี66จริงๆหลังการเลือกตั้งปี66เนี่ย ฝ่ายอนุรักษ์นิยมพ่ายแพ้มากๆใช่ไหม
ยับ
แต่ว่าเราไปเปิดช่องให้เขาสามารถกลับมามีอำนาจรัฐได้ นะครับจริงๆก็ไม่อยากจะโทษไปโทษมาแต่ว่า
เดี๋ยวเขาก็ว่าเอ้าคุณก็ย้อนไปโทษตอนนี้เขาข้ามขั้วไปถูกไหม
ใช่แต่ว่า ผมคิดว่าแน่นอนเขาแข็งแกร่งขึ้นครับแต่ผมคิดว่า ความแข็ง ของฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยมันเป็นความแข็งที่ มีความเปราะอยู่ นะมี tension อยู่ มันแข็งแต่นึกออกไหมวัสดุบางอย่างมันแข็งแต่มันเปราะ นะครับอยู่เหมือนกัน นะ
ถ้ามันมีจุดที่ทำให้ไอ้ตรงนี้มันแตกออกได้เนี่ย
มัน
ก็เป็นไปได้
มี tension อยู่ในระบบของมันอยู่ นะครับ
นะเพราะว่าเพื่อไทยตอนหาเสียงก็จะโทษส้มว่าไปยกมือให้น้ำเงิน เป็นนายกผลมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ พอวันนี้เพื่อไทยกำลังจะ ไปยกมือให้
อันนี้ไม่ว่ากันหรอกผมคิดว่าผมคิดว่ามองไปข้างหน้าดีกว่าผมว่ามองไปข้างหน้าเนี่ย แน่นอนมันก็เป็น ถ้ามองผมไม่แน่ใจว่าเราจะมองแบบอนุรักษ์นิยมไม่อนุรักษ์นิยมแบบได้ง่ายไหมนะผมก็บางทีมันก็หยาบเกินไปเหมือนกัน
แบ่งเฉดได้ยากโอเค
สำหรับการเมืองไทยใช่ไหมครับแต่ถ้าเรามองอย่างนั้นว่า แน่นอนมันเป็นกระแสที่ขาขึ้นนะครับของฝ่าย อนุรักษ์นิยมแบบหยาบๆเลยกัน นะครับอย่างมีนัยสำคัญในช่วงหลังจากที่ พลเอกประยุทธ์เนี่ย ลงสู่อำนาจใช่ไหม ก็หลายคนอาจจะไม่คาดคิดถึงฉากนี้ นะครับเมื่อหลังจากที่ผลการเลือกตั้งปี66ออกมาแต่ผมก็ไม่คิดว่ามันง่ายขนาดนั้น ผมยังคิดว่าสถานการณ์มันไม่ได้ง่าย
ที่จะปักธงได้ยาว
ไม่สมมติขนาดนั้น
ครองอำนาจตลอดไปอะไรแบบนี้
คือผมคิดว่ามันมีปัญหา ในระดับรากฐานไปอีกแบบหนึ่งแล้วกันคือผมคิดว่าอย่างพลังฝ่ายก้าวหน้าเนี่ยอย่างพรรคส้มเนี่ยก็มีปัญหารากฐานอันหนึ่งที่ต้องไปจัดการต้องทำ R&D กันหนักเลย
ของตัวเอง
ส่วนฝั่งอนุรักษ์นิยมก็มีปัญหาในระดับรากฐานเหมือนกัน ที่ไม่มีเสถียรภาพ
ไม่มีเสถียรภาพ
ก็เขาก็มีโจทย์ของเขา ที่จะต้องไปแก้เหมือนกัน
ใช่
ลองวิเคราะห์ดูได้ไหมเรื่องนี้ผมว่าปัญหาหลักๆอย่างหนึ่งเนี่ยเชื่อหรือไม่ว่าจะไม่มีการต่อรองสิ่งที่คุณอนุทินประกาศในการประชุมเมื่อวานคืออะไรที่นี่ไม่มีมุ้งมีมุ้งเดียวคือคุณอนุทินใครเชื่อบ้าง
มุ้งอนุทิน
ผมไม่เชื่อข้อที่หนึ่งเนี่ยการเข้ามารวมกันเอาง่ายๆโมเดลไทยรักไทยก็ได้
ครับ
ตอนเป็นพรรคไทยรักไทยเชื่อไหมว่าไม่มีมุ้งไม่จริงหรอกมันมีการต่อรองว่าภายใต้กลุ่มนี้กลุ่มอาจจะเป็นกลุ่มตะวันออกอ่ะคุณต้องได้อะไรบ้างหรือคิดว่าไม่มีการต่อรองจากแกนนำกลุ่มมุ้งตะวันออกของพรรคภูมิใจไทยผมไม่เชื่อกลุ่มมุ้งภาคกลางที่เขาเชื่อมต่อกันมีไหมผมเชื่อว่ามีทีเนี้ยภายใต้การอยู่ในภาวะที่ต้องมาเป็นผู้จัดสรรไม่ใช่ผู้เรียกร้องเหมือนที่คุณอนุทินทำได้เมื่อก่อนเนี่ยพอเขาต้องจัดสรรเนี่ยจะสร้างความพึงพอใจให้กับกลุ่มผลประโยชน์ที่เข้ามาอย่างไรบ้างอันนี้เป็นโจทย์ที่คุณอนุทินผมคิดว่า อาจจะยังไม่เคยเจอมาก่อนเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเก้าอี้มันเกินโควต้าแต่รอบนี้ในโควต้าเนี่ยคุณจะแบ่งสรรปันส่วนอย่างไรให้เกิดความพอใจหรือจะต่อรองอย่างไรเนี่ยเรายังไม่ทราบอันนี้เป็นจุดที่คุณอนุทินก็จะกำลังจะเจอปัญหาตรงส่วนนี้ ข้อที่2เนี่ยการถอดบทเรียนของฝากเราบ้าง ฝ่ายเสรีนิยมตอนนี้เนี่ยมองเห็นบทเรียนที่ผ่านมาแล้วจะเดินก้าวไปข้างหน้าต่ออย่างไร ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่เสรีนิยมในพรรคใดก็ตามที่เชื่อในแบบเดียวกันเนี่ย ที่ผ่านมาเรามีเรื่องให้บอกว่าเป็นความผิดของอีกฝ่ายเยอะ ผมเองก็เคยเป็นส่วนหนึ่งในนั้นคำถามคือถ้าเรายังเชื่อว่าพลังของเสรีนิยมมีพลังมากพอที่จะทำหน้าที่ทั้งการตรวจสอบและนำเสนออนาคต ล่วงหน้าตั้งแต่วันนี้เลยไม่ต้องรอวันหาเสียงเนี่ยเราจะเริ่มต้นกันอย่างไรดีแล้วก็จะมาช่วยกันดูว่า เมื่อรัฐบาลที่มีการต่อรองกันเยอะเหมือนที่ผมพูดไปข้างต้นเราต้องจับตาอะไรบ้างเพราะว่าถ้าเกิดต่อรองกันเยอะนั่นหมายถึงผลประโยชน์ที่ต้องมีการ บริหารจัดการอำนาจรัฐเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์เหล่านั้นกลับคืนไปสู่การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าถ้าผู้ที่อยู่ในสภา โดยนำโดยพรรคประชาชนทำงานดีๆเนี่ยรอบนี้เราจะเห็นรอยโหว่มโหฬารจากอะไรหลายๆอย่างมากๆแล้วก็อยากชวนจับตาดูตรงนี้แล้วก็ฝ่ายเสรีนิยมเนี่ยลองถอดเสื้อต่างๆออกแล้วดูซิว่าภาพฝันเรายังคงเหมือนกันอยู่ไหมว่า ประเทศมันยังเดินไปทางเดียวกันอยู่หรือจะเอาละพอละไม่เลือกตั้งแล้วซึ่งอยากให้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับตรงนี้ต้องคุยกันดีๆใช่
อย่าให้หมดหวัง คือมองอีกด้านหนึ่งอาจจะเป็นโอกาสให้เราได้ทำงานพิสูจน์ตัวเอง
ครับ
ก็ได้หลังจากนี้นะคุณชัยธวัชปิดท้ายจะบอกถึงผู้สนับสนุนยังไงณขณะนี้
ก็ ผมคิดว่าแน่นอนนะครับ เราต้องมองสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตามความเป็นจริงอะ ไม่เข้าข้างตัวเองนะ มองแบบเลือดเย็นนะครับ ผิดก็ผิดแพ้ก็แพ้สถานการณ์ เฉพาะหน้ามีความยากลำบากมีความท้าทายสูงต้องมองแต่ วิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันต้องเป็นอย่างนั้นอย่าเข้าข้างตัวเอง นะครับอยู่กับความเป็นจริงแต่มองอนาคตอะ ต้องมองอย่างมีความหวัง มีความฝันแล้วก็มองเห็นความเป็นไปได้ผมคิดว่าแน่นอนแม้พรรค ประชาชนจะพ่ายแพ้แต่ยังมีอีกหลายปัจจัยที่ยังเป็นในทิศทางที่บวกอยู่ นะครับแต่ผมก็เชื่อว่าพรรคประชาชนยังมีศักยภาพที่จะฟื้นกลับมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งในอนาคต
ผมว่าพรรคมีโจทย์อย่างหนึ่งที่ไม่รู้จะฟังด้านไหนดี ด้านหนึ่งก็จะบอกว่าคุณลดเพดานลงมาหน่อยได้ไหมประนีประนอมหน่อยได้ไหมจะได้ดึงเสียงอีกฝั่งหนึ่งที่เขาอาจจะไม่ไว้ใจคุณอีกด้านหนึ่งก็จะบอกคุณอย่าไปลดเพดานคุณต้องดันดันดันนี่เพราะคุณลดเพดานรอบนี้คะแนนมาถึงเป็นแบบนี้ คนอยู่ในพรรคจะตัดสินใจยังไงว่ามันจะลดลงหรือมันจะดันไปให้
จริงๆก็ต้องพูดเป็นรูปธรรมเป็นเรื่องเป็นละคนละบริบทนะพอพูดเป็นหลักการนี้เราไม่รู้ว่าบางที
มันแล้วแต่เรื่อง
พูดถึงเรื่องไหนนะครับแล้วก็เนี่ย อ่านสังคมให้แตกคือเอาผมคิดว่าถ้าพูดอย่างเงี้ย ผมคิดว่าครั้งเนี้ยอย่างพูดถึงคุณเท้งหรือพูดเนี่ยผมว่าเขาทำดีที่สุด เท่าที่เขาทำได้แล้วแต่ข้อจำกัดของสถานการณ์ที่เป็นจริงอะทำให้ยังไงเขาก็ไม่ชนะ ไม่ใช่ผมคิดว่ามันมีข้อจำกัด แบบที่ เป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้อยู่ คือคุณดีที่สุดได้แค่นี้แหละ
สมมติพิธายังอยู่รอบนี้
ก็อาจจะแพ้เหมือนกัน
คุณชัยธวัชไม่คิดว่าเขาจะกลับไป
ถ้าอยู่ในสถานการณ์เดียวกันนะครับ ผมคิดว่าดังนั้นเนี่ย ผมคิดว่าเขาทำดีที่สุดแล้ว ในข้อจำกัดของสถานการณ์แต่อนาคตยังมีความเป็นไปได้อีกเยอะ ผมเชื่ออย่างนั้น คือผมไม่ได้คิดว่าโอ้โหเรากำลังถอยหลังกลับไปแบบ 20-30 ปีคือสถานการณ์เปลี่ยนไปเยอะทุกอย่างไม่นิ่งทุกฝ่ายไม่นิ่งหมดนะ ผมคิดว่าทุกฝ่ายไม่นิ่งถ้าเราคิดแบบฝ่ายก้าวหน้ากับฝ่ายอนุรักษ์นิยม
มันเปลี่ยนตลอดสวิงตลอด
ไม่นิ่งหมดเลยและทุกฝ่ายมีปัญหาในระดับรากฐานเหมือนกันหมด นะครับดังนั้นก็ใครขึ้นอยู่ใครประเมินสถานการณ์ออกใคร อ่านความรู้สึกของสังคมได้ดีกว่ากันและสามารถที่จะแก้ปัญหาจุดอ่อนของตัวเองให้ได้ นะครับ
ครับอ่ะวันนี้คุยในฐานะผู้ผิดหวังนะอดีตหัวหน้าพรรคนี่ก็ถูกตัดติดไปแล้วนี่ก็กลายเป็นอดีตสสไปแล้วก็เดี๋ยวรอดูทิศทางของพรรคประชาชนกันต่อไปนะครับขอบคุณทั้งสองท่านที่มาพูดคุยกันครับ